ฝากคำสอนสุดท้าย ก่อนหมดลม คืนร่างสู่ธรรมชาติ เปิดบทสัมภาษณ์สุดท้าย แม่ชีศันสนีย์ ก่อนสิ้นลมกลับคืนธรรมชาติ ด้วยโรคมะเร็ง ก่อนการเข้าถึงความจริงของชีวิต เตรียมตัวตายที่ดีคืออยู่อย่างสงบเย็น การเข้าถึงความจริง มันเป็นเรื่องเราต้องยอมรับมันก่อนนะ สมมติว่าเราเป็นมะเร็ง ถ้าเราไม่ยอมรับมะเร็ง มะเร็งจะกลายเป็นอีกหนึ่งของการขบกัดให้เรามีพิษ พิษของมะเร็งไม่ได้ป่วยที่กาย แต่พิษของมะเร็ง มันคือความกลัวที่ใจของเราต่างหาก เพราะฉะนั้นการยอมรับความจริงว่ามันเป็นมะเร็ง แปลว่ามะเร็งไม่ใช่ความกลัว เราจะมีแค่ความทรมานทางกาย แต่มันไม่มีความทรมานทางจิต การที่จะอยู่กับจิตที่มันเข้มแข็ง เวลาที่มันเป็นมะเร็ง มันจะช่วยทุเลา ให้เราปรุงแต่งน้อยลง เพราะไม่ว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็นมะเร็ง ความอยู่จริง ความตายมีอยู่จริงอย่างไร เหมือนราเกิดมา ความตาย การกับเกิดหรือแพ็กเกจเดียวกัน เช่นเรามองใบไม้หนึ่งใบ เราเห็นใบไม้ร่วงใช่ไหม แล้วใบไม้ที่ร่วงนับมาตั้งแต่แรก ก็คือใบไม้ผลิใบ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าในกรณีของการผลิใบของใบไม้หนึ่งใบ มันมีการร่วงอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นการเกิดการตายเป็นแพ็กเกจเดียวกัน แต่มนุษย์ชอบการเกิด แล้วเรามักจะลืมความตาย เราจึงใช้ชีวิตด้วยความประมาทมาก เวลาที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในช่วงฤดูกาล ถ้ามองว่าชีวิตเป็นสิ่งที่เรายืนมาชั่วคราว ชั่วครู่ เรามักจะหลงระเริงและปรุงแต่ง และพอเรากำลังจะตาย อย่างนี้เรียกว่าเราประมาท แต่ถ้าเราไม่ประมาท เราได้ชีวิตมา พร้อมกับใบไม้ที่ผลิ และมีความตาย เราจะดูแลชีวิตของเรา ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงที่จะตาย อย่างมีความไม่ประมาท อันนี้เรียกว่ากำลังขจัดความกลัว ถ้าเรามองว่าเสถียรธรรมสถานเติบโตมาทั้งหมด เราบวชสี่สิบปี เราทำที่นี่สามสิบสามปี แต่ที่นี่ในสามสิบสามปี ทำให้คนหลายคนโตได้ แสดงว่าที่นี่ ให้มรดกได้แต่แรกเลย แล้วยิ่งตอนนี้ เรามีหุบเขาโพธิสัตว์เป็นมรดกโลกเลย นั่นหมายความว่าเรา ทำมรดกกรรมของเราให้เป็นมรดกโลก เราไม่ได้คิดแค่ตัวเราเอง แต่เราคิดเพื่อโลกด้วย นั่นหมายความว่าอะไร เราต้องคิดใหญ่กว่า คิดโตกว่า คิดให้ที่มันไม่ได้เป็นการให้แค่เพียงเป็นเรื่องส่วนตัว แต่เราได้ให้ชีวิตของเรา ที่มีสติปัญญา ออกไปรับใช้คนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องตายด้วยโรคมะเร็ง สิ่งที่เราได้ทำแล้วก็คือ เราได้ทิ้งมรดกกรรม ไว้ให้เป็นมรดกโลก คนที่อยู่ต้องสงบเย็นแล้ว ต้องเป็นประโยชน์เท่านั้น การเตรียมตัวตายที่ดี คืออยู่อย่างสงบเย็น แล้วเป็นประโยชน์ รวบรวมคำสอนข้อคิดแนวทางดำเนินชีวิต ก่อนคืนสู่ธรรมชาติ แนวทางการดำเนินชีวิต ของแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน ภายหลังคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบ วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที รวมอายุ หกสิบแปด ปี โดยบวชมานานกว่า สี่สิบเอ็ด พรรษา หลังจากป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย และเข้ารับการรักษาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับแม่ชีศันสนีย์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้ตัดสินใจยุติบทบาททางโลก เข้าสู่เส้นทางธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นพุทธสาวิกา ที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร โดยมีพระครูภาวนาพิธาน เจ้าอาวาสวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร เป็นพระอุปัชฌาย์ แม่ชีศันสนีย์ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน เป็นชื่อที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ ผู้เป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อภาวนาพิธาน เป็นผู้ตั้งให้ความหมายคือ สถานที่ที่มีธรรมอันยั่งยืน เสถียรธรรมสถานมุ่งเน้นใช้หลักพุทธ ผลักดันให้ผู้หญิงได้รับการพิพัฒน์ พัฒนาสติปัญญา ที่มีความรู้ทางธรรมเป็นรากฐาน รวมทั้งสามารถใช้ศักยภาพของตนเอง ในการช่วยเหลือผู้อื่นด้วย หลักคำสอน ข้อคิดแนวทางการใช้ชีวิต จากแม่ชีศันสนีย์ เมื่อเกิดทุกข์ ถ้าไม่คลุกคลีกับทุกข์ ไม่นานจะลุกจากทุกข์ได้ สติคือชีวิต การอยู่อย่างขาดสติ ก็คือการอยู่อย่างตายทั้งเป็น เมื่อมีโอกาสให้ จงให้ อย่ามัวลังเลสงสัยว่าจะได้กำไร หรือขาดทุน คนที่รักตัวเองเป็นจะไม่เกลียดใคร เพราะความเกลียดทำให้ทุกข์ เมื่อพบความสูญเสีย เศร้าได้ แต่เศร้าให้สั้น แล้วลุกขึ้นมาทำงานต่ออย่างสดที่สุด จะสุขได้อย่างไร ถ้าคุณให้ไม่เป็น จงตอบแทนคุณพ่อแม่ กตัญญูครูบาอาจารย์ ด้วยการอยู่อย่างพึ่งตัวเองให้ได้ และให้คนอื่นให้ ก่อนลงมือทำอะไร ให้มีความสุจริตใจเป็นที่ตั้ง เมื่อใดที่เราโกรธ เราจะไม่สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างาม เพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ความร้อน อย่าอ้อนวอน ขอให้สิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วกลับมาเหมือนเดิม แต่จงปรับตัวเอง เพื่อรับการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ทุกข์ หรือทุกข์น้อยที่สุด ชีวิตไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลง จงมีสติอารักขาจิตไว้ คนที่ชอบแก้ตัว คือคนที่ไม่เคยเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหา การให้อภัยเป็นกุศล แม้ว่าการให้อภัยของเรา เขาจะรับรู้หรือไม่ก็ตาม คำว่าอิสระ ไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ แต่หมายถึงการทำสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นต้องไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ ต้องเป็นอิสระจากความทุกข์ แม้จะอยู่ห่างกันแสนไกล หรือมีความตายมาพราก เมื่อจิตสงบเราจะพบกันเสมอ ย้อนประวัติแม่ชีศันสนีย์ ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน ย้อนประวัติแม่ชีศันสนีย์ทำคุณประโยชน์ด้านศาสนา มีลูกศิษย์มากมาย ก่อนป่วยด้วยโรคมะเร็ง และเสียชีวิตเมื่อ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้ หกสิบสี่ พบว่าก้อนมะเร็ง ได้ขยายขนาดและลุกลามอย่างมาก ผู้ดูแลจึงตัดสินใจ พาท่านกลับมาพำนัก ที่เสถียรธรรมสถานตามปณิธานของท่านในวันที่ หก ธันวาคม และคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบ ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที สิริอายุ หกสิบแปด ปีหนึ่งเดือนเจ็ดวัน และนับเป็น สี่สิบเอ็ด พรรษา บนมรรคาแห่งการตื่น ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด มีชื่อเดิมว่า ศันสนีย์ ปัญญาสิริ ชื่อเล่นตุ๊กตา เกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทางด้านการศึกษา วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา และปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตร ในอดีตผู้ติดหนึ่งในสิบ นางแบบพระพี ต่อมาเป็นรองมิสออดาส และควบตำแหน่งนางงามบุคลิกภาพ จากนั้นได้ทำงานทางด้านประชาสัมพันธ์ จากนั้นแม่ชีศันสนีย์ ได้เดินทางเข้าสู่ เป็นเจ้าของสำนักปฏิบัติธรรม เสถียรธรรมสถาน เป็นสถานที่ส่งเสริมการศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรมะ และเผยแพร่ธรรมะ พัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน โดยเฉพาะเด็ก สตรี และนักบวช เพื่อแบ่งปันความสุข สงบร่มเย็นต่อเพื่อนมนุษย์ ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดย ใช้หลักพุทธธรรม ซึ่งตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ห้า ย่านรามอินทรา กรุงเทพมหานคร ต่อมาเป็นผู้อำนวยการ สาวิกาสิกขาลัย แห่งเสถียรธรรมสถาน